สวัสดีจ้า เป็นไข้หวัด เป็นหวัดเป็นไอจ้ะ ผู้ใดเป็นหวัดฟ้าวไปหาหมอเด้อจ้ะ ส่ำสิซื้อยานี่มากินหมากส้มนำกันจ้ะ ซื้อยูกซื้อยามากินก็บ่หายดอกจ้ะ กลับมาบ้านคนไข้คนป่วยก็หลาย จักเป็นจั่งใด มลพิษซุมื้อนี้ โอ้ย มลพิษเยอะหลาย หวัดลงคอ หมอซุมื้อนี้ก็ไอออกมาจนนั่นเป็นเลือด อาการไข้จักหน่อยล่ะ อากาศก็คือจั่งบ่ร้อนบ่หนาวกะด้อ คือจั่งไข้จั่งป่วยคนเนาะ เป็นอิหยังจั่งเป็นคักเป็นแน่ ผู้ใดเป็นก็ฟ้าวไปหาหมอ หาหมอเด้อจ้ะ ซื้อยามากินสองมื้อ บ่มีประโยชน์ ไปหาหมอจั่งไข้ขึ้น กินได้แต่บักส้ม มีแต่อยากนอน กินยาแล้วก็มีแต่อยากนอนค่ะ กินน้ำอุ่น ต่อมทอนซิลอักเสบ ว่าสิว่า บ่ฟ้าวไปหาหมอบ่ได้ซุมื้อ ผู้ใดไข้ผู้ใดป่วย ฟ้าวไปหาหมอค่ะ เฮาแนมบ่เห็นมันอยู่ข้างใน มื้อเช้าไอก็บ่ไอ มีแต่ซึม มีแต่ซึม มีแต่ง่วงนอน ไปหาหมอ เป็นโรคอันเดียวกันเบิด ต่อมทอนซิลอักเสบ คันบ่ฟ้าวรักษาก็สิกลายเป็นแนวใหม่เด้จ้ะ มื้อเช้านี้ข้อยไอ้นั่นออกมา จนเป็นเลือด ถุยออกมา ติดอยู่ในคอเฮา คันบ่ไปกินยาเนี่ยจักสิเป็นจั่งใดบุ ข้อยฟ้าวไปกินยา กินยาอยู่ 2 มื้อบ่หาย ข้อยเลยไปฉีดยา ผู้ใดเป็นโรคไข้โรคหยังฟ้าวไปหาหมอเลยเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้ มันสิกลายพันธุ์ มันไปกินคอเฮาพุ้นเด้ หม่องมันกิน ไข้ขึ้นจักหน่อยแล้วล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังว่าผู้ใดไข้ป่วยเดี๋ยวนี้ฟ้าวไปหาหมอ เสลดออกมา ถุยออกมา มันเป็นเลือด ข้าวบ่หิว กินได้แต่หมากส้ม เขาง่วงนอน คนเป็นหลายหลายเดี๋ยวนี้ คนเป็นหลาย มีแต่โรคอันเดียว อันนี้ก็กินน้ำอุ่นนี่จ้ะ กินน้ำอุ่นไว้ตลอด คันเฮาบ่กินน้ำอุ่นจั่งซี้ก็ มันสิไอ น้ำอุ่นใส่เกลือกับบักนาว กินยาสามเวลา ก็จั่งว่าบ่เห็นไลฟ์สดจ้ะ คาบ่สำบาย 3-4 มื้อแล้วเด้ ถ้าเป็น โอเคจ้า มาเว้าสู่กันฟัง ว่าผู้ใดบ่สำบาย ฟ้าวไปหาหมอจ้ะ โรคกลายพันธุ์เดี๋ยวนี้ โอเคจ้า